สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็พบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆในโรงเรียนอนุบาลสงขลา มาเล่าให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ปกครอง ได้รับทราบว่าเรามีศิษย์เก่าซึ่งได้คิดถึงโรงเรียน และก็อยากที่จะมอบทุนการศึกษาให้แก่น้องๆในโรงเรียนอนุบาลสงขลาศิษย์เก่าคนนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะว่า เธอเนี่ยเป็นบุตรสาวของอดีตสสประพรเอกรุซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับก่อนสิ้นปีการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ย คุณแม่พร้อมด้วยพี่ชาย เธอและก็น้องสาวเนี่ยก็ มาเยี่ยมผมที่โรงเรียน ได้แจ้งความประสงค์ว่า อยากจะมอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆซึ่งเป็นนักเรียนร่วมสถาบันเดียวกับเธอด้วยความคิดตรงนี้เป็นความคิดซึ่งคนรุ่นใหม่ ที่อยากจะดูแล และก็รับผิดชอบต่อสังคม ผมเชื่อว่า คนที่มีความพร้อม และก็มีความต้องการที่จะช่วยเหลือสังคม อย่างเช่นน้องเกรซซึ่งเป็นบุตรสาวของ ท่านอดีตสสประพรเนี่ยซึ่งจะมาเป็นตัวแทนมอบทุนให้กับน้องๆซึ่งกำลังเรียนอยู่ตั้งแต่ชั้น อนุบาลสองจนถึงป หก จำนวนเก้าคนเนี่ย ในการมอบทุนครั้งนี้ เป็นการมอบทุนที่จะมอบให้ ตลอดจนเรียนจบชั้นสูงสุดของโรงเรียนก็คือชั้นป หก ทั้งหมดที่ได้รับทุนในวันนี้เนี่ยเราได้ไปหาข้อมูลที่บ้านอย่างชัดเจนแล้วว่า เป็นนักเรียนที่สมควรได้รับความช่วยเหลืออย่างแท้จริงนะและน้องเกรซจะ จ่ายค่าเล่าเรียนเป็นทุนการศึกษาให้เต็มจำนวน ทุกๆปีจนกระทั่งว่าจบการศึกษา นับเป็นข่าวดีอย่างยิ่งครับ และวันนี้ น้องเกรซ ซึ่งเป็นตัวแทนของตระกูลเอกรุ ก็ได้เข้ามามอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆภายในห้องส่งของสถานีโทรทัศน์โรงเรียนอนุบาลสงขลา เราไปติดตามชมกันเลยครับ สวัสดีครับคุณครูนักเรียน ท่านผู้ปกครองและผู้ที่ติดตามชมวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดียิ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีที่ มีศิษย์เก่าของเราได้เห็นความสำคัญ กับการช่วยเหลือน้องๆในภาวะซึ่ง ความยากลำบากของท่านผู้ปกครอง รวมถึงได้มีจิต ซึ่งอยากจะช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วเพราะว่า ผู้ที่จะมามอบทุนให้กับนักเรียนในวันนี้เนี่ย เป็นบุตรสาวของท่านอดีตสสประพรเอกอุรุ ซึ่ง ก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนอนุบาลสงขลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ถือว่า ศิษย์เก่าได้มาเยี่ยมโรงเรียนแล้วก็ได้นำสิ่งดีๆมามอบให้กับน้องๆด้วย ผมขอแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกับน้องเกรซนันพัฒน์เอกอุรุครับสวัสดีสวัสดีครับ
ค่ะ
น้องเกรซมีความคิดยังไงครับในการที่อยากจะมามอบทุนให้กับน้องๆในครั้งนี้เนี่ย
คือต้องเกริ่นก่อนว่าเกรซเนี่ยเป็นคนชอบดูข่าวเศรษฐกิจมากๆค่ะแล้วก็ ช่วงเออปีที่ผ่านมาค่ะรวมถึงต้นต้นปีนี้ค่ะเกรซก็ได้รู้สึกว่าเศรษฐกิจมันมันแย่จริงๆค่ะ ก็คิดว่าคิดแค่ว่าเราควรอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยปัญหานี้ได้บ้างอาจจะเป็นส่วนเล็กน้อยค่ะก็เลยเออคิดหลายๆทางเลยทักคุณครูเออครูจูนยุพดีวัฒนธรรมไปอะค่ะว่า อยากจะให้เป็นทุนการศึกษาค่ะเพราะว่าเราก็มองเป็นว่าถ้าสมมติเราสามารถช่วยได้แค่บางครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะมันก็น่าจะลดปัญหาใน ปัญหาในสังคมเราได้เยอะเช่นปัญหาอาชญากรรมบ้างปัญหาลักขโมยอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็แค่นั้นค่ะ
อืม ครับการมอบทุนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมอบทุนทุนละ หนึ่งพัน บาทบ้างห้าร้อยบาทบ้างมอบเสร็จมันก็จบกันไป แต่ว่าพอมาคุยกับผอ.เนี่ยวันก่อนผอ.ก็ให้แนวความคิดว่าการมอบทุนในลักษณะอย่างนั้นมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าให้ไปปั๊บมันก็หมดปุ๊บทันที
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่ได้ได้ช่วยให้ ลูกๆน้องๆของเราเนี่ยได้ใช้เงินที่เราได้มอบให้กับเขาเนี่ยเป็นทุนการศึกษาจริงๆ
ค่ะ
ก็เลยมีความคิดเสนอน้องเกรซว่า อยากที่จะให้มอบทุนและช่วยเหลือ จนกระทั่งว่าจบการศึกษาในระดับชั้นป หก ไปเลย
ค่ะ
ตรงนี้น้องเกรซคิดยังไงในความคิดนี้
คือรู้สึกว่าพอหลังจากที่ได้ได้มาพูดคุยกับผอแล้วก็ผอได้เสนอมาก็ ก็ได้ตอบตกลงทันทีเลยเพราะหนูก็รู้สึกว่ามันก็ มันตอบโจทย์ค่ะใช่ก็จะดีกว่าที่ว่าเราต้องมอบเอ่อครั้งเดียวแล้วก็หายไปอะไรเงี้ยค่ะก็คือหลังจากครูจูนได้ส่งรายชื่อมาเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะมีน้องๆบางคนก็ตั้งแต่อนุบาลสาม
ครับ อืม
ก็คือถือว่าเราก็ต้องยาวไปถึงป หกเลยอะค่ะหนูก็รู้สึกโอเคค่ะตรงนี้
ใช่ครับ ครับเงินจำนวนเยอะมากนะในการที่จะดูแลน้องๆทั้งแปดคนเนี่ยแต่ว่ามันก็จะจบทยอยจบกันไปบางคนก็เรียนชั้นป
ค่ะ
หกแล้วในขณะนี้
ค่ะ ค่ะ
มีความคิดไหมว่าเมื่อแปดคนนี้หรือว่าทยอยกันจบไปสัก สี่ห้า คนจะมาเพิ่มเติมในการที่จะมอบทุนให้อีก
ใช่ค่ะก็ ตราบใดที่หนูยังมีความพร้อมเรื่อยๆค่ะซึ่งถึงตอนนี้หนูถือว่าหนูมีความพร้อมตรงนี้หนูก็ยินดีที่จะช่วยเหลือค่ะใช่เพราะ
อืม
ก็ครอบครัวก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วก็คือช่วยเหลือคนอยู่แล้วหนูก็รู้สึกว่า เออมันมีหลายๆทางที่เราสามารถช่วยเหลือได้แล้วก็การศึกษาหนูก็มันสำคัญค่ะ
ครับ
ใช่
ก็ไม่ไม่น่าแปลกใจเลยนะครับว่าทำไมน้องเกรซถึงมีความคิดแบบนี้เพราะว่าเป็นทายาทของอดีตท่านสสประพรเอกรุซึ่งทุกคนก็รู้จักดีครับว่าท่านเป็นคนยังไงในการที่จะดูแลช่วยเหลือคนยากคนจน ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากดังนั้นตรงนี้มันก็ถ่ายทอดมายังลูกๆของท่านด้วยเช่นเดียวกัน น้องเกรซในฐานะที่เรียนจบที่อนุบาลสงขลาเนี่ยมีความคิดอย่างนี้เนี่ย ก็เป็นที่น่าภูมิใจเป็นอย่างยิ่งทั้งแปดคนวันนี้ที่จะมารับทุนเนี่ยเราได้ไปหาข้อมูลอย่างแท้จริงก็คือว่า
ค่ะ
ต้องยากจนจริงๆ
ค่ะ
ถ้าไม่ยากจนเนี่ยเราก็จะไม่ไป เราเราก็จะไม่มอบทุนให้เพราะว่าตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดมอบผิดตัวขึ้นมาเนี่ยคนอื่นเขาจะทักท้วงว่าไหนผอ.
ค่ะ
บอกว่ามอบทุนการศึกษาให้เด็กที่ยากจนเอ๊ะทำไมคนนี้มีรถเก๋งขับอะไรอยู่อย่างเนี้ยตรงนี้มันเป็นเรื่องซึ่งละเอียดอ่อนมากดังนั้นแปดคนเนี้ย
ค่ะ
รับรองได้ว่าคุณครูไปหาข้อมูลมาทั้งหมดแล้วมีความคิดยังไงว่าเราจะต้องหาข้อมูลอย่างอย่างชัดเจนเพื่อจะมอบทุนให้กับน้องๆเหล่านี้
ค่ะ หนูรู้สึกโอเคมากค่ะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยหนูบอกผอว่าเออหรือว่าเอาเป็นเด็กที่เรียนดีเพราะว่าปกติเนี่ยจะเป็นเรียนดีแต่ยากจนใช่ไหมคะแต่ว่าผอก็ให้แนวความคิดมาว่า
อืม
บางคนก็ เขาไม่มีโอกาสได้เรียนด้วยซ้ำหรือว่าบางคนที่เรียนดีอาจจะเป็นเพราะว่าน้องได้เรียนเพิ่มเติมหลายๆที่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องบางคนเนี่ยคือเขายากจนแม้กระทั่งว่าต้องออกจากโรงเรียนตอนเที่ยงเพื่อไปทำงานช่วยพ่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหนูก็รู้สึกว่างั้นเราก็เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายค่ะ
อืม ครับ อืม
มาเป็นแบบนี้แล้วก็ส่งจนจบดีกว่าค่ะ
ครับ
ใช่
สุดท้ายก็อยากจะให้น้องเกรซเนี่ยฝากอะไรถึง นักเรียนที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้คุณครูและผู้ปกครองที่ร่วมชมอยู่ด้วยมีอะไรที่อยากจะฝากตรงนี้ด้วย
ค่ะ ก็ฝากถึงน้องๆแล้วกันนะคะว่าก็ขอให้เป็นเด็กดีของพ่อแม่ของคุณครูนะคะก็จะได้โตมาเป็นอนาคตที่ดีของชาติค่ะใช่
ครับ
แค่นี้ค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณน้องเกรซและก็ครอบครัวเป็นอย่างยิ่งเลยที่
ค่ะค่ะ
ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการช่วยเหลือเด็กๆซึ่งมีฐานะที่ยากจน เราไม่เราไม่ต้องระบุหรอกครับว่าเรียนดีแต่ยากจนเพราะบางคนเนี่ยไม่รู้จะเรียนดีได้ยังไงในเมื่อว่ามันไม่มีจะกินอยู่แล้วใช่ไหมฮะดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราไปช่วยเขาเพื่อให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสทางการศึกษา
ค่ะ
สักวันหนึ่ง เด็กๆพวกนี้ทั้งแปดคนเนี่ยเขาอาจจะจบไปแล้วก็ได้ทำงานที่มั่นคงแล้วเขาก็จะได้เลี้ยงดูครอบครัวของเขานั่นคือความภาคภูมิใจของคนที่มอบทุนแน่นอนเลย นั้นวันนี้ชาวอนุบาลสงขลาทุกคนและลูกๆทั้งแปดคนเนี่ยก็ขอขอบพระคุณน้องเกรซนันพัฒน์ศิษย์เก่าคนเก่งของเราและก็ฝากขอบคุณไปยังคุณแม่และก็พี่ชายน้องชายด้วยในการที่จะมาร่วมกันทำบุญครั้งนี้ก็ขอให้
ค่ะ
ความดีที่ทำในครั้งนี้ได้ส่งผลต่อน้องเกรซและธุรกิจของครอบครัวให้เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูมีเงินเยอะๆจะได้มาช่วยเหลือคนยากคนจนต่อไปอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเราก็จะมอบให้กับน้องๆตรงนี้เลยครับเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ
ตรงนี้เนี่ย น้องเกรซเนี่ย ตั้งใจที่จะมอบทุนการศึกษาให้กับลูกๆทั้งแปดคนเนี่ย จนกระทั่งว่าเรียนจบป หก ที่อนุบาลสงขลา ใครที่ลูกอยู่ป หก แล้วไม่ต้องเสียดายนะว่าได้รับทุนเพียงแค่ปีเดียวเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม กิจกรรมดีๆอย่างนี้ความคิดดีๆอย่างนี้ที่จะช่วยเหลือสังคมของผู้ที่มีความพร้อม และมีส่วนที่เหลือ ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่จำเป็นในสังคมไทยในปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ซึ่ง ประชาชน ผู้ปกครองนักเรียนได้รับความเดือดร้อน หากว่าผู้ที่มีความพร้อมและก็มีความสามารถที่จะดูแลนักเรียนซึ่งประสบกับภาวะวิกฤตขาดแคลนอย่างหนักในขณะนี้ได้ ก็จะเป็นอานิสงส์อย่างยิ่ง ผมขอเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน หากท่านมีความพร้อมและท่านคิดว่าการได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ขอเชิญทุกท่านนะครับ ไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนอนุบาลสงขลาทุกโรงเรียนทุกที่ที่ท่านสามารถทำได้ เรามาร่วมทำบุญสร้างสิ่งดีๆร่วมกันนะครับ ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ